Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. Uh, uh, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold.
เย้ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ทางขึ้นของวัดพระธาตุดอยคำนะคะหลังจากที่กินข้าวเสร็จเราจะไปไหว้พระกันค่ะ ไปเลย เย้ สวัสดีค่ะทุกคนก็คือ นั่นแหละ มันก็คือบรรยากาศที่เราไปเชียงใหม่มา ใช่ไหมแล้วเราก็ไปสัมภาษณ์วีซ่าเราก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าบรรยากาศการสัมภาษณ์วีซ่าเป็นยังไง ซึ่งเราต้องบอกก่อนว่าเราอะสัมภาษณ์วีซ่าที่เชียงใหม่เนาะเราไม่ได้สัมภาษณ์ที่กรุงเทพเราก็ไปถามแม่มาคือแม่เราอะสัมภาษณ์ที่กรุงเทพเราก็เลยจะถามมาว่าเออมันแตกต่างกันยังไงบ้าง บรรยากาศที่กรุงเทพคือแม่เราบอกว่ามันจะเป็นการสัมภาษณ์แบบที่คนข้างหลังเราอะเห็นนึกออกปะหมายถึงว่าเหมือนเข้าไปพร้อมกันหลาย ๆ คนแล้วก็คนข้างคนข้างหลังก็จะเห็นแล้วเราก็เห็นคนข้างหน้าว่าแบบเออผ่านไม่ผ่านพูดอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ของแต่ของเชียงใหม่คือ เข้าไปทีละคนอะเขาเรียกเข้าไปทีละคนแล้วก็คือต่างคนต่างคุยไม่ได้รู้ของคนอื่น อืม อืมแต่เราก็รู้สึกว่าอยู่อยู่เป็นคนๆก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่า อืม แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไหนผ่านง่ายกว่าหรืออะไรอะเนาะเอกสารที่เราจะต้องปริ้นไปใช่ไหมมันจะมีอย่างแรกก็คือ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ก็คือใบที่เราไปกรอกอะเราเป็นหน้าสุดท้ายเราปริ้นออกมาก็คือข้อมูล information เราทั่วๆไปนั่นแหละ แล้วก็อันที่สองก็คือใบนัดก็คืออ่า appointment อะไรสักอย่างอะเออก็คือต้องปริ้นไปยื่นข้างหน้า แล้วก็อันที่สามก็คือใบเสร็จ การชำระเงินที่ธนาคาร แต่ว่าเรารู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ได้เอาไปนะ ก็เตรียมบัตรประชาชน เตรียมพาสปอร์ตไป มีใครมีพาสปอร์ตหลายอันอย่างเงี้ยก็เอาไปให้หมดเนาะ แล้วก็ทะเบียนบ้านเตรียมเผื่อไป แล้วก็มีรูปถ่ายสองนิ้วรูปหนึ่งสองนิ้วคูณสองนิ้วรูปหนึ่ง ที่กรุงเทพเราไม่ค่อยแน่ใจแต่เรารู้แค่ว่ามันอยู่ที่เพลินจิตเนาะแล้วมันก็น่าจะใหญ่กว่าที่เชียงใหม่แต่ว่าของเราอะไปที่เชียงใหม่ก็คือมันจะไปแล้วก็ตรงนั้นน่าจะไม่มีที่จอดรถเราต้องไปจอดรถที่เทศบาลอะไรสักอย่างที่มันติดอยู่กับ อ่ากงสุลอเมริกาใช่ไหมแล้วก็ไปจอดที่นั่นเราอะได้คิวนัดตอนเก้าโมงเช้าแล้วก็ไปถึงประมาณแปดโมงเกือบเกือบครึ่ง ไม่แปดโมงนิดๆอะแล้วเราก็เดินไปรอหน้าประตูตอนแปดโมงครึ่งซึ่งมันก็จะมียามอะยืนอยู่ข้างหน้าคอยเรียกคิวว่าเออคนนี้คิวเก้าโมงคิวอะไรอย่างเงี้ยให้ค่อยๆทยอยเข้าไปซึ่งตอนที่เราสัมภาษณ์เราสัมภาษณ์คิวเก้าโมงใช่ไหมประมาณเก้าเกือบเกือบเก้าหรือเก้านี่แหละเขาก็เรียกว่าโอเคคิวเก้าโมงอะไรเงี้ยก็เดินข้ามมันจะเป็นข้ามถนนไป แบบเป็นทางม้าลายใช่ป่ะพอเรียกเข้าไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้ยื่นพาสปอร์ตกับ ใบนัดเออใบนัดก็คือเราจะต้องปริ้นใบนัดไปว่าเรานัดไว้กี่โมงอะไรแบบนี้พอยื่นเสร็จเขาก็ให้เราเปิดแมสลงว่าหน้าเราตรงกับในพาสปอร์ตไหมแล้วก็ค่อยๆแล้วก็ค่อยเดินเข้าไปในประตูแรกพอเดินเข้าไปเสร็จมันก็จะเป็นอ่าให้ฝากโทรศัพท์แล้วก็บัตรประชาชนคู่กันฝากบัตรประชาชนกับโทรศัพท์คู่กันเสร็จเขาก็ให้เราเดินผ่านแบบเรียกว่าอะไรอะที่สแกนสแกนตรวจหาอาวุธอะเออสแกนเดินเข้าไปก่อนรอบนึงแล้วเขาก็จะมีพนักงานให้เรายืนอ้าแขนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สแกนตัวอีกรอบนึงหน้าหลังก็ไปนั่งรอ นั่งรอเสร็จปุ๊บใช่ไหมแป๊บนึงมันก็จะมีเสียงคิวเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าแบบ number เท่านี้เท่านี้เชิญที่เคาน์เตอร์นี้อย่างเงี้ยเออแล้วเราก็เดินเข้าไปครั้งแรกคือเราคิดว่าตอนนี้คือเข้าไปสัมภาษณ์แล้วคือเราตกใจมากเพราะว่าเรานั่งประมาณแบบไม่ถึงห้านาทีแล้วเขาก็เรียกเข้าไปสรุปคือแค่ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เป็น แบบคนไทยคุณจะทำวีซ่าประเภทไหนก็คือ เราก็คือท่องเที่ยวใช่ไหมก็ตอบว่าท่องเที่ยวเคยทำไหมก็ไม่เคยอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นแค่ถามข้อมูลเบื้องต้นเสร็จปุ๊บเราก็ยื่นรูปกับ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ คือเราก็ต้องปริ้นไปก็คือใบที่เราเข้าไปคีย์ข้อมูลแล้วก็ปริ้นไปให้เขาเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บแล้วก็ออกมานั่งรอที่เดิมอันเนี้ยค่อนข้างนานก็จะรอประมาณแบบ ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเลยเพราะว่าเออต้องรอเรียกคิวอะเนาะแต่ว่าของเราประมาณแบบครึ่งถึงครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงด้วยมั้งเสร็จปุ๊บเขาก็จะเรียกเราไปตอนแรกเราไปเคาน์เตอร์หนึ่งคือคุยกับเจ้าหน้าที่ภาษาไทยใช่ปะแล้วก็พอเขาเรียกอีกรอบนึงก็คือจะเรียกเข้าไปบอกว่าเชิญเคาน์เตอร์สามเข้าไปเคาน์เตอร์สามอันเนี้ยคือจะเป็นคนเป็นฝรั่งและสัมภาษณ์แต่ว่าตอนแรกเราเราคุยกับแม่ไว้ว่าตอนที่แม่สัมภาษณ์ที่กรุงเทพอะคือเขาจะคุยภาษาอังกฤษถ้าถ้าใครอยากสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยก็ให้บอกเขาว่าเออสมมติว่าเขา Good morning มาเราก็แค่บอกว่าอ๋อสวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยนะคะอะไรประมาณนี้แต่ของเราอะเดินเข้าไปปุ๊บแล้วเขาแบบสวัสดีครับเลยแต่คือเขาเป็นฝรั่งเขาก็จะพูดไม่ชัดสวัสดีครับเป็นแบบ เออสำเนียงที่ไม่ค่อยชัดใช่ไหมแล้วก็สวัสดีค่ะสวัสดีขออะไรอย่างนี้ คำถามแรกที่ถามเราก็คือถามว่าจะไปทำอะไรที่อเมริกา เราก็บอกว่าพี่สาวเราจะไปเยี่ยม host นะ แล้วเราอยู่ในช่วงปิดเทอมพอดี เราก็เลยจะไปเที่ยวด้วยกับพี่สาว แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็เงียบไปแป๊บนึงแล้วเขาก็ถามต่อว่าเคยไปเคยไปประเทศไหนมาแล้วบ้างไหม สิงคโปร์ค่ะตอนปีนี้ปีนี้ไปอ่าฮ่องกงตอนปีนี้ปีนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้เรียนอยู่หรือทำงาน แล้วก็บอกว่าเรียนอยู่ค่ะไม่ได้ทำงาน แล้วเขาก็ถามว่า ไปกับใครใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเออไปกับพี่สาวนะมีวีซ่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วคือถามประมาณแค่นี้เลยอะไม่ไม่ถามที่ท่องเที่ยวไม่ถาม statement คุณพ่อคุณแม่หรือไม่ถามว่า เราแบบมีใคร support เรื่องเงินหรือว่าไปอยู่ที่ไหนลงที่ไหนอะไรเงี้ยไม่ถามเลยเว้ยเขาถามประมาณนี้แล้วเขาก็ไปคีย์ข้อมูลอยู่สักพักใช่ปะแล้วเราก็แบบด้วยความที่แบบตอนที่เราตอบเขาก็รู้สึกแบบเขาก็แบบดูแบบอ๋อโอเคโอเคนะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออสงสัยจะผ่านแหละผ่านแน่นอนอะไร สรุปก็คือเขาหันมาบอกเราว่าเออแบบเสียใจด้วยนะวีซ่าคุณไม่ผ่านอะไรเงี้ยเสียใจด้วยนะวีซ่าคุณไม่ผ่านอะไรเงี้ย ซึ่งเหตุผลคืออะไรเราก็ไม่รู้เลยเว้ยแล้วเขาก็บอกว่าแบบเออนี่นี่ใบนี้คือเหตุผลเขาก็ยื่นใบสีขาวเราเป็นใบกระดาษ เอ สี่ สีขาวมาซึ่งมันไม่ใช่เหตุผลที่แบบเขาคีย์ให้หรือว่าอะไรแต่คือมันน่าจะเป็นเหตุผลของทุกคนที่ไม่ผ่านได้นั้นเขาจะเขียนประมาณว่าแบบ ท่านไม่สามารถทำให้เหตุผลของท่านอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยคือแบบภาพรวมของคนที่ไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออเราก็เลยแบบตอนที่เรายืนรับมาเราก็แบบ เราเกือบหันไปถามแล้วเว้ยว่าเอ๊ะแบบ why วะคือแบบงงอ่ะเออเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินออกไปด้วยความงงแล้วก็แบบกลับออกไปหาแม่ใช่ป่ะแล้วก็บอกแม่เราก็งงเว้ยคือแบบเราก็เลยมานั่งคิดกับแม่ว่าเออแบบไม่ผ่านเพราะอะไรวะคือแบบเราก็แค่แบบอยากจะไปเยี่ยม host แล้วก็ไปเที่ยวอะไรเงี้ยทำไมถึงไม่ผ่านแล้วแม่เราก็เลยบอกว่าเออหรือแบบหรือมันน่าจะเป็นเพราะว่าเราอ่ะมีคนรู้จักอยู่ที่นู่นนะซึ่งแบบพี่เราก็เถียงว่าแบบแต่คนรู้จักมันไม่ใช่คนไทยนึกออกไหมมันเป็น host ที่นู่นคือพี่เราเคยไปแลกเปลี่ยนก็เลยมี host อยู่ที่นู่นก็คือจะไปกลับไปเยี่ยม host ที่นู่นเพราะตอนที่พี่เราสัมภาษณ์วีซ่าตอนนู้นอ่ะก็คือที่จะไปเยี่ยม host ก็สัมภาษณ์ว่าไปเยี่ยม host ซึ่งก็ผ่านเว้ยแต่ว่าพอเรากลายเป็นเราแบบเราจะไปเยี่ยม host ของพี่แล้วก็กลายเป็นไม่ผ่านแล้วก็เลยไม่รู้ว่า เออหรือว่าช่วงนี้มันเคร่งกว่าปกติไหมเพราะว่ามันมีเรื่องโควิดด้วยแล้วแบบคนไทยมันก็อยากไปอเมริกาเยอะอะไรอย่างเงี้ยอืมเราก็เลยแบบเออไม่แน่ใจว่าด้วยเหตุผลอะไรต่างๆนานาเนาะก็คือไม่ผ่านนะคะทุกคนคุยกันไว้ว่าเราอ่ะ จะไปกรอกอีกรอบนึงแล้วก็ลองสัมภาษณ์อีกรอบนึงเนาะว่ามันจะมีคิวไหมเพราะว่าช่วงนี้มันจะมีคิวหลุดที่เชียงใหม่ค่อนข้างเยอะนะทุกคนเราก็เลยจะลองเข้าไปดูอีกรอบนึงแต่คือก็น่าจะแค่สองรอบนี่แหละถ้าสมมติว่าอีกรอบนึงยังไม่ผ่านก็ อาจจะไม่ได้ไม่ไม่กรอกแล้วก็คือไม่ได้ไม่ไปแล้วก็ต้องรอดูกันเนาะเดี๋ยวเราก็อัดคลิปกันอีกรอบนึงว่า สุดท้ายแล้วเราผ่านหรือไม่ผ่านหรือรอบสองเป็นยังไงเราจะได้สัมที่เชียงใหม่หรือว่ากรุงเทพอะไรอย่างนี้ อือฮึส่วนมากอ่ะเขาก็จะบอกกันว่าแบบวีซ่าอเมริกามันแบบเป็นเรื่องดวงด้วยนิดนึงอ่ะคือแบบสมมติว่าเราจะไปเที่ยวจริงๆเราไม่ได้จะแบบไปโกงไปอะไรเลยอ่ะแต่เขาก็แบบบางทีเขาก็ไม่ผ่านหรือว่าแบบบางคนแบบอืมนึกออกไหมมันก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคแล้วแต่ช่วงเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้าง flexible นิดนึงอะสำหรับวีซ่าอเมริกาเนาะประมาณนี้ครับทุกคนใครที่หาคิวอยู่ก็ต้องเข้าไปดูบ่อยๆมันได้มันดูได้วันละห้ารอบมั้งถ้าจะไม่ผิดส่วนมากตอนนี้ช่วงนี้เนาะจะหลุดที่เชียงใหม่เยอะแล้วก็ลองไปดูกันนะครับนั่นแหละค่ะทุกคนเราก็จะต้องสู้กันต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปลงอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสุดท้ายเราจะได้ไปไหมนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณค่ะ